สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะพบหญิงชราวัยกว่า 80 ปี ที่อาศัยอยู่ตามลำพัง เสียชีวิตในบ้านมาหลายวัน ซึ่งตรวจพบจากการใช้น้ำผิดปกติ โดยใน 2 เดือนที่ผ่านมาใช้น้ำไปกว่า 6,000 หน่วย ทำให้การประปาทำการแจ้งตำรวจเพื่อเข้าไปทำการตรวจสอบ จึงพบร่างผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายร่างคุณยายวัย 82 ปีออกจากบ้านในเขตเปทุนนครไทจง หลังพบว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน หญิงชรารายนี้อาศัยอยู่ตามลำพังและไม่ได้ออกจากบ้านเป็นเวลานาน ซึ่งการประปาตรวจพบปริมาณน้ำที่ใช้มากผิดปกติ โดยในรอบ 2 เดือนมีการใช้น้ำเกือบ 6,000 หน่วย ทำให้การประปาแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ภายในบ้านมีของสะสมจำนวนมาก ขณะที่เพื่อนบ้านระบุว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นหญิงชราคือ 2-3 เดือนก่อน และเมื่อพังประตูเข้าไปก๊อกน้ำยังคงเปิดอยู่ มูลนิธิสวัสดิการผู้สูงอายุหงเต้าเห็นว่ารัฐบาลควรสำรวจผู้สูงอายุที่อยู่ลำพัง ไม่เพียงแต่เพื่อระบุสถานที่อยู่อาศัย แต่ยังคงต้องส่งเสริมให้ผู้สูงอายุออกจากบ้าน และเข้าร่วมศูนย์ดูแลชุมชน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตายอย่างโดดเดี่ยวอีก หญิงชราวัยกว่า 80 ปีในกรุงไทเป ดูแลลูกชายที่ป่วยเป็นอัมพาตนอนติดเตียงมากว่า 50 ปี ด้วยความกังวลว่าตนอาจไม่สามารถดูแลลูกต่อไปได้ จึงตัดสินใจปลิดชีพลูกชาย ศาลตัดสินจำคุก 2 ปี 6 เดือน อย่างไรก็ตามมีการเสนอให้พิจารณาอภัยโทษ เพื่อไม่ให้หญิงชรารายนี้ต้องติดคุก
หญิงชราอายุ 79 ปีในไทเปดูแลลูกชายวัย 53 ปีที่นอนอัมพาตติดเตียง ปีก่อนแม่ติดโควิดต้องกักตัวทำให้กังวลว่าไม่สามารถดูแลลูกได้ สุดท้ายจึงเกิดโศกนาฏกรรมภายในครอบครัวศาลชั้นต้นพิจารณาว่าเธอต้องดูแลลูกมากกว่า 50 ปีจนหมดแรงทั้งกายใจจึงตัดสินโทษจำคุก 2 ปี 6 เดือน พร้อมเสนอให้ประธานาธิบดีพิจารณาอภัยโทษ ทนายวิเคราะห์ว่านิรโทษกรรมมีไว้สำหรับความผิดบางประเภททั่วประเทศยุติการสอบสวนและไม่ต้องรับโทษ ส่วนอภัยโทษคือการยกเว้นโทษ แต่ยังคงมีความผิด ไต้หวันเคยอภัยโทษ 8 ครั้ง และส่วนมากเป็นกรณี คดีความที่ถูกตัดสินผิดพลาด ซึ่งทั้งสองกรณีนี้เป็นอำนาจของประธานาธิบดี เหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการดูแลระยะยาว ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา เกิดกรณีโศกนาฏกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลหลายครั้งเฉลี่ยปีละ 8 กรณี ชี้ชัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องเฉพาะราย แพทย์บางท่านแนะนำว่ารูปแบบการดูแลระยะยาวที่นำมาใช้ในไต้หวัน ส่วนใหญ่เป็นการบริการที่บ้านและการเยี่ยมบ้าน แต่เรื่องทรัพยากรเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ผู้ดูแลได้พักผ่อน และความพยายามในอนาคตควรเน้นที่การดูแลที่เน้นผู้ดูแลเป็นศูนย์กลาง
真的要再思考到照顾者，我们该怎么照顾他？哦，你今天拨补任何的预算给他都没有用，你没有给他实质的这个照顾体系，他就没有办法办到。
ทำเนียบประธานาธิบดีระบุเกี่ยวกับการอภัยโทษว่า ขณะนี้คดียังอยู่ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อเคารพความเป็นอิสระของศาล จึงจะไม่เข้าไปแทรกแซง และจะรอกระบวนการยุติธรรมสิ้นสุดก่อนดำเนินการใดๆ
หลังจากที่มีข่าวพบไข่ไก่ปนเปื้อนสารฟิโปรนิลที่ฟาร์มเหวินหยาในจางฮวา ทางการได้ประกาศผลการตรวจสอบครั้งที่ 3 ซึ่งยังคงพบไข่ที่มีสารฟิโปรนิลเกินค่ามาตรฐานอยู่ คาดว่าสาเหตุมาจากเจ้าของฟาร์มอาจผสมยาถ่ายพยาธิลงในอาหาร
วันที่ 11 มีการเก็บตัวอย่างไข่และตัวอย่างตรวจสอบทั้งหมด 25 รายการ ที่ฟาร์มเวินเหยาจางฮัว และผลตรวจวันที่ 13 พบว่ายังมีไข่ 1 ชิ้น ตรวจพบสารฟิโปนินและเมทาบอลิต 0.045 ppm ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม ที่พบการตกค้างของสารนี้
持续管制，每日派员进行这个鸡蛋的清点，并封存在畜牧场里面。
อย่างไรก็ตามที่มาของสารฟิโปนินยังไม่ชัดเจน สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยืนยันว่ารอบฟาร์มและอาหารสัตว์ไม่น่าปนเปื้อน แต่ตรวจพบสารฟิโปนินในตัวอย่างขนไก่ จึงคาดว่าฟาร์มอาจพ่นยากำจัดเห็ดลงบนตัวไก่โดยตรง แต่เจ้าของฟาร์มปฏิเสธขณะที่ตำรวจและอัยการได้นำตัวเจ้าของฟาร์มไปสอบสวนเมื่อวันที่ 13 เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ในพื้นที่ระบุว่าไข่ตรวจพบสารฟิโปนินติดต่อกัน 3 ครั้ง แต่ในสภาพแวดล้อมไม่พบ จึงคาดว่าอาจมีการผสมสารกำจัดเห็ดลงไปในอาหารไก่ และอาจไม่ใช่แค่ฟาร์มเดียวที่ทำเช่นนี้
要给鸡吃，它应该有一台混合机。啊，如果要采有没有？其实这个机器上面就可以找得到。
เกษตรกรกล่าวว่า ถ้าใช้สารโดยตรงกับตัวไก่ สภาพแวดล้อมก็น่าจะพบสารตกค้างด้วย ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าสารถูกผสมในอาหารสัตว์ ซึ่งสะท้อนถึงสภาพการเลี้ยงในฟาร์มที่ไม่ดีนัก แต่ยังคงต้องรอผลตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่
การเจรจาภาษีระหว่างไต้หวันและสหรัฐยังคงดำเนินต่อไป ผลสำรวจพบว่าเกือบ 38% ของพนักงาน ระบุว่าสถานการณ์การดำเนินธุรกิจของบริษัทที่ทำงานได้รับผลกระทบจากภาษีดังกล่าว ผลสำรวจยังชี้ว่าปีนี้จำนวนพนักงานที่ทำงานเสริมเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 7% สะท้อนว่าความไม่แน่นอนของการเจรจาภาษีทำให้บางคนรู้สึกไม่มั่นคง จึงต้องหาช่องทางหารายได้เพิ่ม
การเจรจาภาษีระหว่างไต้หวันและสหรัฐยังคงดำเนินต่อไป โดยสหรัฐกำหนดอัตราภาษีชั่วคราวต่อไต้หวันที่20%การที่ภาษียังไม่สรุปทำให้ความไม่แน่นอนในการดำเนินธุรกิจเพิ่มขึ้น และมนุษย์เงินเดือนกังวลว่าบริษัทจะได้รับผลกระทบ จึงหันไปทำงานพาร์ทไทม์เพิ่มขึ้น
一个月大概会抓休息一天左右，然后有时候的话甚至是全满。一个月的话应该至少有5万左右。
จากการสำรวจของเว็บไซต์หางานพบว่าเกือบ38%ของพนักงานกังวลว่าบริษัทจะได้รับผลกระทบจากภาษีระหว่างไต้หวันสหรัฐ ความกังวลอันดับหนึ่งคือการถูกเลิกจ้าง รองลงมาคือลดเงินเดือนหรือหยุดไม่มีค่าจ้าง นอกจากนี้ยังมีบางส่วนกังวลว่าโบนัสปลายปีจะถูกตัดหรือถูกลดลงหรือบริษัทอาจปิดกิจการและเลิกจ้างพนักงาน การสำรวจยังพบว่าปีที่แล้วมีพนักงานประจำทำงานพาร์ทไทม์เพียง26%ปีนี้เพิ่มเป็น33%เพิ่มขึ้น7%จากปีก่อน
不确定的环境之下，很多的人他们就会开始选择要替自己呢有一些安全感的增加，所以会开始做一些兼差打工。
บางคนมองว่างานพาร์ทไทม์มีเวลายืดหยุ่นมากกว่า และรายได้สูงกว่างานประจำ ถ้าเกิดความเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจโลกอย่างกะทันหัน ก็จะไม่กระทบมากเท่างานประจำ
เกิดเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้ง โดยเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ทหารไทย 4 นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิด ทำให้ไทยประกาศระงับข้อตกลงในถ้อยแถลงร่วมระหว่างไทยและกัมพูชา ต่อมาในวันที่ 12 พฤศจิกายน กัมพูชาได้กล่าวหาว่าฝ่ายไทยยิงใส่พลเรือน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และบาดเจ็บ 5 ราย พลเรือนผู้บาดเจ็บถูกทหารช่วยพยุงออกจากพื้นที่ ขณะที่เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน รัฐบาลกัมพูชากล่าวหาว่าทหารไทยยิงใส่พลเรือน ทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และบาดเจ็บ 5 ราย แต่ก่อนหน้านั้น 2 วันมีทหารไทย 4 นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่ชายแดน รัฐบาลไทยตัดสินใจระงับการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพกับกัมพูชา ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาไทยและกัมพูชาเกิดการปะทะทางทหารตามแนวชายแดน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมกว่า 30 ราย แม้ทั้งสองฝ่ายเพิ่งลงนามแถลงการสันติภาพเมื่อปลายเดือนตุลาคม ภายใต้การไกล่เกลี่ยของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน แต่ไม่ถึง1 เดือนก็เกิดเหตุความตึงเครียดอีกครั้ง โดยทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าเป็นผู้ก่อเหตุ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ